สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากในช่องหมีทำได้จะมาฝากเตือนสำหรับ พี่ๆที่เป็นช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ นะครับ ซ่อมไปนานๆระวังสายตาสั้นนะครับ สายตามันจะสั้นลงสั้นลง แต่ไม่เป็นไรครับ มี สมาชิกท่านหนึ่งในช่องหมีทำได้ ทักมาหาผมเมื่อตะกี้เลยครับนี่คุยกันสดๆเลย เข้าเรื่องเกี่ยวกับสายตาสั้นเลยทุกคน เขาบอกว่าพี่หมีคุยได้ไหมครับ ผมบอกว่าคุยได้ครับ พี่หมีทำมือถือมานานหรือยังครับ ผมก็บอกว่า ทำมาเป็น20 ปีแล้วครับ พี่หมีระวังสายตาสั้นนะครับ ด้วยความเป็นห่วง ผมบอกว่าโอ้ยพี่โทรมาแบบเนี้ยพี่เป็นห่วงเนี่ยโอ้ยขอขอบคุณมาก ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่มันมีอีกครับ มันไม่ได้จบแค่นั้น พี่หมีกินอะไรบำรุงสายตาบ้างหรือเปล่าครับ อาหารเสริม ผมก็นึกในใจเลยแม่ง ขายของอีกแล้ว ผมบอกว่าผมไม่ได้กินเลยครับ ทำไมเหรอมีอะไรแนะนำหรือเปล่า เขาบอกว่าพี่หมีสายตาคนเราเนี่ยมันต้องใช้ทุกวันนะ ผมบอกว่าถูกต้องครับ ผมเป็นห่วงพี่นะที่ผมโทรมาเนี่ย ผมก็บอกว่าโอเคครับ แล้วไงต่อ พี่จะขายอาหารเสริมหรือครับ ผมบอกเฮ้ยผมไม่ขายครับ ผมหวังดีกับพี่หมีจริงๆ เขาพูดมาแบบนี้ ผมบอกว่าแล้วยังไงต่อครับพี่หมีกินปลาบ้างหรือเปล่าครับ ผมบอกว่าไม่ค่อยกินนะ โอ้โห พี่หมีพลาดแล้ว ผมบอกเอ้าทำไมอ่ะ ทำไมพี่หมีถึงพลาดอ่ะ เขาบอกว่าพี่รู้ไหม พี่ไปกินปลานะครับ สายตาพี่จะดีขึ้น ปลาเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายนะ ผมก็บอกว่าโอ้จริงเหรอครับ ผมรู้แค่ว่ากินผักบุ้งนะครับ กินผักบุ้งแล้วทำให้สายตาดี เขาบอกว่าไม่จริงครับ ขี้โม้เขาบอกแบบนี้ ผมบอกโอเค หลังจากนี้ ผมจะซื้อปลากินให้บ่อยนะครับ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเลยนะพี่หมีห้ามกินบ่อยนะพี่หมีต้องกินทุกวัน นั่นผมคุยกับเขาครึ่งชั่วโมงเต็มนะทุกคนแต่ผมจะสรุปมาให้ฟัง เขาบอกว่า ให้กินทุกวันผมบอกโอเคพี่แต่ปลามัน จะต้องเป็นปลาสดหรือปลาอะไรหรือเปล่าหรือไงเขาบอกปลาแบบไหนก็ได้ครับให้เป็นปลา จะสดไม่สดจะต้มจะปิ้งจะย่างก็ได้หมดผมบอกโอเคพี่ขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็เขาก็อวยพรปีใหม่ ผมก็นึกว่าเรื่องปลามันจะจบ เขาก็กลับมาสู่เรื่องปลาอีกผมก็บอกว่าครับเดี๋ยวผมจะทำตามนะ ก่อนจะวางเขาจะบอกว่าพี่หมีถ้าผมพูดอะไรพี่หมีโกรธผมหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่โกรธ บ้านพี่หมีมีแมวไหม ผมบอกผมไม่ได้เลี้ยงแมวครับแต่เห็นอยู่แถวบ้านเขาเลี้ยงอยู่ พี่เคยเห็นแมวใส่แว่นไหม ผมบอกผมก็ไม่เคยนะ เห็นไหม แมวมันไม่เคยใส่แว่นนะเพราะมันกินแต่ปลา ผมก็เงียบเลยผมบอกโอเคกูจะกินปลาแล้วผมก็ไปซื้อปลามาจริงๆ ทุกคน นี่ทุกคน ผมไปซื้อปลาย่างมากินจริงๆส่งผ่านคลิปนี้ไปเลย พี่ครับที่โทรมาหาผมผมตามพี่แล้วนะครับ นะขอขอบคุณอีกครั้งนะ ที่ทำให้ผมรู้ว่าแมวมันกินปลา แล้วสายตามันจะดีเพราะว่า ไม่เคยเห็นแมวตัวไหนใส่แว่น เพื่อนๆคิดว่าไง แต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณในความหวังดี ขอบคุณในความหวังดีหลังจากนี้หมีทำได้จะกินปลา ขอบคุณครับ